สวีทหวานเหมือนเดิม
สวีทหวาน <laughs> ก็สนิทกันเหมือนเดิมค่ะ
อืมเห็นล่าสุดบอกว่าชวนกันไปดูหนังดูหนังอะไรอย่างนี้
ก็ก็ไปมาตลอดนะคะ อืม
เรียกว่าตอนนี้เปิดตัวได้ยังครับ
ก็ก็เท่าเดิมนะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากกว่าเดิมอะค่ะ ใช่ อันนี้น่าจะยังนะคะ
อืมทำไมทำไมทำไมถึงใช้คำว่าแฟนยังไม่ได้
ก็ไม่รู้หนูแค่รู้สึกว่าตอนนี้เป็นเพื่อนกันเพื่อนสนิทกันแบบนี้มันมันโอเคแล้วอะยังไม่ได้คิดจะพัฒนาความสัมพันธ์ไป
มันติดอะไรหรือเปล่าแบบถึงยังเรียกไม่ได้
ไม่ได้ติดอะไรหรอกค่ะ แต่ว่าแบบ การที่จะบอกว่าเป็นแฟนใครสักคนหนูอยากจะใช้เวลาให้มันแน่ใจว่าเฮ้ยเขาใช่จริง ๆ ไม่อยากแบบบอกไปแล้วสักพักเลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายๆคนบอกว่าเราเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้ว
ก็ขอรู้กันอยู่สองคน <laughs> ไม่นะ หนูว่าไม่น่าเกี่ยวเพราะว่าหนูเจอแฟนคลับเขาบ่อยนะคะ แฟนคลับก็ไม่ได้แอนตี้อะไรอ่ะ
แฟนคลับเราให้การต้อนรับเราดีขนาดไหนคะ
ก็ดีอะค่ะ ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ได้ไม่มีแบบว่าเห็นหน้าแล้วแบบหมั่นไส้อย่างนี้คงไม่ใช่
เป็นไงบ้าง
ก็โอเคค่ะเหรอคะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าได้คุยกับคุณแม่บ้างหรือยังคะ
คุคุยบ้างค่ะ เจอบ้างค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
คุณแม่ก็น่ารักอะค่ะ ใจดี
เขามีเรียกเฮ้ยคุณลูกคุณลูกอย่างเงี้ยมีเรียกบ้างไหม
คุณลูกคุณลูกไม่อะ
inner
ชงสุดฤทธิ์
เออ
แล้วปีใหม่มีแบบเคลียร์เคลียร์งานจะไปไหนกันหรือเปล่า
plan ไปเที่ยวไหนกันบ้างหรือเปล่าคะ
ไปเที่ยวไหน
ปีใหม่ยังไม่รู้เลยอะค่ะ เพราะว่าจะดูคิวละครก่อนว่ามันจะถ่ายหยุดแค่ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยยังไม่ได้ plan
จริงๆอยากไปสองต่อสองไหมครับ
โอ๊ยไปหลายๆคนก็ได้ค่ะ
อันนี้ใช้เวลาอีกสัก